วันนี้ทำวัวตายควายล้มก็ไม่รวยถ้าคุณไม่รู้จักแก้กรรมตัวเองแก้มันถูกจุด ที่ครูบอกคุณว่าต้องแก้ มันต้องแก้ไม่งั้นมันจะเป็นเปลือกหุ้มคุณคนที่มีกรรมกับคนอื่นน่ะมันแก้ง่ายแต่ใครที่มีกรรมกับพ่อแม่สิ่งเดียวที่จะแก้กรรมได้ฟังดีๆนะคะถ้าวันนี้คุณยังมีพ่อแม่อยู่ หรือคุณไม่ได้อยู่ใกล้ท่านก็ตามวิธีการนะคะเขาบอกว่าเราสมมุติว่าเราอยู่ไกลกันเราจะต้องโทรไปบอกรักขอโทษขอบคุณขอขมาขออโหสิกรรมจากพ่อแม่ สิ่งใดที่หนูล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามพูดจากหัวใจของคุณว่าคุณต้องขอขมากรรมแม่อย่าติดกรรมหนูเลยนะพ่ออย่าติดกรรมหนูเลยนะให้อภัยหนูนะอย่าถือโทษโกรธหนูเลยหนูก็พูดไปด้วยอารมณ์นู่นนี่นั่นบางทีอะค่ะแน่นอนที่สุดคนไม่เคยทำจะโคตรอายครูจะบอกคุณไว้เลยเพราะ ทำมาแล้วค่ะ ต้องขอขมากรรมให้ได้ต้องให้ท่านกล่าวยกโทษให้ได้นะคะ พ่อแม่คือคนที่ให้ลมหายใจให้ชีวิตค่ะต่อให้ท่านจะเป็นยังไงกินเหล้าสูบบุหรี่ใช้ชีวิตที่เป็นแบบมีเมียน้อยหรืออะไรก็ตามฟังนะคะพ่อแม่นั่นคือพฤติกรรมของท่านกรรมของท่านแต่สิ่งที่ท่านให้เราคือชีวิตจำเอาไว้จำแค่นี้แล้วเราก็ต้องมีธูปเทียนแพถ้าสมมุติว่าเราไปหาท่านได้อะนะเราต้องมีธูปเทียนแพเตรียมไป1ชุดค่ะเพื่อไปยกให้ท่านเป็นการขอขมากรรมไม่ติดกรรมค่ะเห็นไหมขอโทษขอบคุณขอโทษอโหสิกรรมขอขมากรรม นี่คือสิ่งที่ปลดล็อกชีวิตครูทั้งเรื่องสามีและเรื่องครอบครัวเรื่องพ่อแม่ ตั้งแต่วันนั้นค่ะคุณเชื่อไหมว่าชีวิตครูเริ่มพลิก เริ่มเห็นแสงสว่างเริ่มเห็นครูบาอาจารย์เริ่มเห็นกัลยาณมิตรเริ่มเห็นเพื่อนเริ่มเห็นมีคนมาชักจูงครูให้ไปทำธุรกิจนั้นธุรกิจนี้จากที่มืดมนมากจากที่มองไม่เห็นมืดตึ๊บตื้อเลยมืดจนแบบว่าชีวิตนี้กูไม่มีวันหาเงิน30ล้านมาใช้หนี้ได้แน่นอนมืดเบอร์นั้นเลยค่ะ พอเราทำแบบนี้ไม่นานเลยค่ะแสงสว่างมาเองโดยไม่รู้ตัว อยู่ๆเราไปเจอกัลยาณมิตรไปเจอครูบาอาจารย์ชี้ช่องทางสว่างไปเจอคนที่ชวนเราทำสินค้าไปเจอเจ้าของโรงงานชวนเราไปดูโรงงานซึ่งน่ามหัศจรรย์มากๆมันไม่น่าเกิดขึ้นกับผู้หญิงอย่างเรา พอคุณได้แก้กรรมคุณเชื่อไหมคุณทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นใจเบาสบายขายอะไรก็คล่องเนื้อคล่องตัว